มาขายตามจุดต่างๆเรามาประวัติครับคนมาเต็มเลยตอนนี้ครับ
เห็นไหม พอนี่เรามาโปรโมทให้ห้างกันด้วยอ่ะ คนมาเต็มเลยครับอ๋อ
เลขก็มาครับเลขก็มาครับเขาพูดไทยไม่รู้เรื่องครับ
เรียกว่า ได้
ใกล้หมดแล้วครับตอนแรกไม่เยอะนะ เรามาขายทุเรียนไทยให้พี่น้องเกษตรกรไทยครับวันนี้ ดูแกะดูที่สติ๊กเกอร์ที่ให้ชัดเจนดิแกะดูหน่อย
นี่ มันเก็บเลย
ว่ามาจากบริษัทอะไร
นี่ ไทยแลนด์
ไทยแลนด์แต่บอกให้รู้ว่าทุเรียนประเทศไทยมาสู่พี่น้องคนจีนครับนิยมมากเลยครับ
แล้ว ครับ
พี่น้องทำคุณภาพแล้วกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ขอให้ผลิตมีคุณภาพอย่าปนเปื้อนเคมีใดๆนะครับ
คนเทียนชอบ
เนี่ยคนจีนชอบกิน
เนี่ยบอกเขาดิบอกดิไหนลองดูดิ
แต่เสียดายเราพูดจีนไม่ได้ครับนี่เคาะก่อนเคาะก่อน
นี่ลองดู
เคาะก่อน โอเค
แก่ มันยังแก่อยู่นะนี่แก่นะ
ไว้รีโคตรแล้ว แก่แล้วแก่แล้วสุกแล้ว โอเคฮะโอเคโอเค
โอเค
เห็นไหมครับเราทำหน้าที่เป็นทูตทุเรียนไทยวันนี้ครับ เราใช้ไม้เคาะเสียงเคาะครับเสียงเคาะครับ
ก็
เสียงเคาะครับเสียงเคาะเลย
เนี่ย
เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าสุกหรือไม่สุก
ปุกปุก
ปุ๊กปุ๊ก
อีดอ่ะ ก็แป๊กแป๊กเนี่ยไม่ได้
ป้าแป๊ก
ปุกปุกเนี่ย ได้
เนี่ยขอฟังเสียงหน่อยครับ
เนี่ย
ขอฟังเสียงทีว่าสุกไม่สุก
อีทโอเค
ฟังเสียงเคาะหน่อยเคาะหน่อย โอเคสุกครับสุกครับ
อีทโอเค
โอเคครับโอเค ก็ราคานะครับ49 หยวน ต่อกิโลครับคุณหมูครับ
คุณหมู ครับ
ยังมีอะไรอีกครับ
เมมะพร้าวน้ำหอม
เอาดูที่ว่าเป็นของ NC Coconut ไหม
NC Coconut ไหม
<laughs> หรือว่าของใครที่ดำเนินสะดวก
ไม่ได้บอกแต่ว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอม
แต่ทำน่ากินมากนะคุณหมูช่วยอธิบายหน่อย
เขาทำเป็นหลอดนะ
หลอดดูด
คือ มะพร้าวน้ำหอมพร้อมดื่มแกะนี้แล้วก็ใช้หลอดดูได้เลย
ครับ นี่แหละครับ เราได้ทำงานทุกเวลาครับวันนี้นี่เราเจอผู้สนใจทุเรียนครับหลังจากที่เราได้มาช่วยไลฟ์สด เราไม่มีส่วนได้เสียของห้างแห่งนี้นะครับแต่เราทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่ง
ครับ คนไทยคนหนึ่ง
ที่เรามาเห็นทุเรียนไทย
มาช่วยโปรโมททุเรียนโอ้โหแม่งอย่าว่าแต่
ขายที่เมืองจีน เอาก็เคาะแล้วครับเขาเรียนแบบวิชาเราก็เคาะแล้วครับเคาะแล้วครับ
มาเลย อย่าว่าแต่นี่เลยนะแค่เห็นทุเรียนไทยมานี่เราก็ดีใจแล้วครับ
ครับดีใจแล้วครับ นี่นะครับพี่น้องที่จันทบุรีชุมพรจังหวัดตราดหรือที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยนี้นะครับที่ปลูกทุเรียนขอให้มั่นใจได้ว่าถ้าคุณทำคุณภาพเนี่ย
อันนี้มันแตก
ก็จะได้รับการตอบรับเราใช้ฐานที่ประเทศจีนครับจากนั้นเราขยายตลาดไปให้สู่ทั่วโลกนะครับผมมั่นใจมากจากที่ผมได้มีโอกาสเดินทางไปหลาย ๆ ที่นะครับ ทุเรียนมันเป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับที่ประเทศอื่นอาจจะทำได้ไม่เหมือน นี่แหละครับคนรุ่นใหม่คือที่ผมสังเกตก็คือว่าคนรุ่นใหม่นิยมรับประทานครับที่ผมสังเกตอยู่ตรงนี้หลายคนมาซื้อเนี่ยไม่มีคนแก่เลยครับ เนี่ยครับมาแล้วอีกคนนะครับเป็นคนรุ่นใหม่หมดเลยนะครับ